เออเออเดี๋ยวจังเอานี่กินยาก่อนแล้วจังเก็บเอาไปใส่แกงน้ำไม้ ว้า เอ้ยมิว น้องเอ้ยมิวมาน้ำได้มื้อนี้น่ะ
เฮ้ยผ่านอื้อมิวอ่ะ
เอ้ยมิวอยู่ เอ้ยมิวอยู่ในเฮือน
อืม
ไป อ่ะคนเก็บมากินกินให้ปลาลงมัน
เฮ้ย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 
เลือดรถ
อีกบอลนึง
อีกกระนังอีกกระนังอีกกระนัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะกระลุงเบิ่งนี่ไปกินไปกิน
เอ้ยเฮ้ยเก่งแท้เฮ้ย
จะสบายดีกัน
สบายดี
สบายดีเด้อวัดทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็พา
สบายดีอืม
นางมิวมาหานางบิวไปย่าง เข้าไปนางวิวอยู่เพื่อนอยู่มัน
น้องหมีอยู่เฮือนน้องหมีเนาะ
วิวรี่วิวรี่อยู่เพื่อน พากันนอนเล่นอยู่เพื่อนซื่อๆก็เลย ชวนเรามาเล่นอยู่พี่
คักได้ตกเนาะ
ซื้อเอาเด้
เนื้อกันนะ เห็ดน้อยน้อยเดียว เราคักเลย
ซื้อ ไปเข้าไปนิ้ว มาเล่นละ
เย็นเลย
มาเล่นมาเล่น
มันเห็นเอง
ใช่เฮ้ยลูกเช้าไปใช่
โอ้โหโอ้เหมือนงอกงอกงอก
ยังบ่เช้าบ่เป็นไข้
สบายดี
วิกหยดหยดหยดอยู่นี่นะ อ่อนต่ออ่อนต่อเนี่ย ดินดองดองเนี่ย เป็นไง
อยู่กับพ่อแม่จะได้เย็น
โอ้ได้ดินดองดอง เหมือนคนเลย เนาะเจนนี่เอ้
ลูกชายใหญ่ไปเป็นครัว
ย ลูกสาวใหญ่เป็นไข้
อืม โอ้ยไม่แห้งเลยช่วย
ในตู้ก็นอนรับ
รับแล้วมันเย็น
ถ่วยเพิ่นน่ะยังคาอยู่
อืม
ยังน่ะแพ้เสร็จโตบ่น่ะ
เพื่อนแล้วก็เป็นไข่ด้วย
บ่
หลานเป็นใคร
น้องวิว
อืมอืม
หลานเป็นไข้ มีตู้สิเป็นน้ำจักแล้ว
อืม หมักลงกล่อง หมักกล่องนั่ง
หมักลองกล้อง
อืม
แม่สีตาน่ะ
อืม
สองชั้นค่ะ
เองเฮ็ดเองเนาะ
ตาสองสั้นสามสั้นอันนี้
เฮ็ดเอง ยังไม่ถูกเนาะ
เฮ้ยหาลูกสาวก่อนนะ ลูกสาวใหญ่อยู่ใส่วะ ใช่ลูกสาวใหญ่ค่อยนะ เฮ็ดยังน่ะ พักกันแย่งเฮ็ดยัง ต้มใช่ยัง อุ้ยตาย <laughs> มาไว้มาเอา โอ้หมกหุงหมกหุงแม่อ้วน โอ้ยหญ้านี่ไปตายปล่อยงัวปล่อยควายแท้ ดมยัง นำหาลูกสาวลูกสาวอยู่สวนพี่ สบายดีลูก จ้า มียังก็คือคือถือกระตุกกระติก รอกินยาวะว้า กินแล้ว
ยังอยู่
อ้าวคนเก่ง
ไม่ไม่อ้วนเบิ่งในไม่อ้วนป้อนได้นี่
ดมบังดมบัง
นมกัน โอ้ยชื่นใจจังเลย
ไม่อ้วนไม่อ้วนยินนะลูกอ่ะ
อ่ะมา
อืม
อุ้ยโอ้ของกินยา โอ้ยเวียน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 น่ะนี่
โอ้โอ้โอ้เนี่ยวิวแข่งไม่อ้วนลำปื้อวิว
มึงแน่แข่งไม่อ้วนนะมิวให้ไม่อ้วนกินน้ำเด้อนี่ไม่อ้วนสิปัวนี่เด้อ
วิว
อืม
กินแล้วไม่อ้วนเลย
ว่าคะแนนนะ
เดี๋ยวเขาเก็บถุงยางปักเงงเมื่อเนาะ
เอาบ่จะว่าคะแนน
ให้ไม่อ้วน เออเออเดี๋ยวจังเอานี่กินยาก่อนแล้วจังเก็บเอาไปใส่แกงน้ำไม้ ว้า เอ้ยมิวเอาไปน้องเอ้ยมิวมาน้ำได้มื้อนี้น่ะ
เฮ้ยทานอื้อมิวอ่ะ
มิวอยู่ เอ้ยมิวอยู่ในเฮือน
อืม
ไป อ่ะคนกินกินกินให้ปลาลงมัน
เฮ้ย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 
เลือดรถ
อีกบอลนึงลูก
อีกกระดังอีกกระดังอีกกระดัง โอ้ย อ่ะปลาลงเบิ่งนี่คนเก่งคนเก่ง
เอ้ยเก่งแกเฮ้ย กินน้ำไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยให้ไม่อ้วนกินนะไม่อ้วนกินนะ
อืมไม่อ้วนหิวอยู่ กินอีกลูกกินอีกแนะนำนะ
อืม
นี่ไม่วัน
อืมอืมอืม
เอามาเอาไหมเอาอย่างนี้
เก็บสิเก็บสิถุงนี่
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเงียบมานี่ เฮ้ยนี่บ่
อีน่ะ
นี่ นี่
ไปไม่ตามมากล้วยแบบนี้
นี่ นี่บ่กล้วยนะ นี่
นี่นะวิวเอามากล้วยไม่อ้วนเลย
พอแล้ว
น่ะ น่ะ ไปแจ่อยู่
เฮ้ยกล้วยนะ
นี่
เอาใบเอาใบมันบ่ไปตามวิว
น่ะวิว
เอาใบกล้วยบ่
ไป
บ่มีง่วงบ่ลูก บ่มีง่วงง่วงนะ
มันใหญ่โดมาเสียดายนะ
ใช้
ใกล้ชีใกล้ชีจุกนะ
ใช้อยู่ใช้
ใกล้ๆคุณเนาะวิว
นี่หมดไหน
มาไปลูกหมุดกันมาเห็นไหมถอยมา
ต้นยังสานี่นะให้มาควัดนี่ หมาบ่ควัดนี่
มา
ต้นนี้ตายเนาะ
อืมมีไอ้ความงามได้ไปครับใช่ตายเลย
บ่มันมันบวมนะ
อืมตัวไหนมันบวม
เนี่ยตายไปแล้วมันบวมนะ
เนื้อ
ตายลายเลย
ได้ได้เลย
ฝนตกดีดีปีนี้
มา
เป็นได้ว่าประตูคุดไปแล้ว
ชมพู่ไป
บอก มาหน่อยกุด
มันน้อยคุด
โอ้
ไปไป
น่าเอาที่ละ
นี่มันใหญ่
เฮ้ยใหญ่แล้ว
เฮ้ยนะ
ไปเพิ่งไป เมื่อกี้ดิชูเจ้าไปเบิ่งใส่ผู้
โอ้ชนหูชนเนื้อ
ใจเนี่ย
ชุกเลยจะวิวหน่อย
มันไม่รู้
โอ้ยอย่ามันดอกไว้ก่อนไปเอามาที่ดาก่อนเดี๋ยว
บุมีน้องใหม่แกงด้วยไปไปเอาขี้ลายใหญ่ไป
ไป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 
ยังไงเนาะ
อืมยังไงนะ
ยังไงยังไงเนาะ
ยาได้ได้นี่นะ
นี่ไง
โอ้ย
อันนี้คือคือวิธีกินยาเพิ่นได้ไปไปไป
มีบ้าน ยังไง แม่เขาเห็นหลายๆนู่น
ฮะ อือเห็นอะไรเป็นหมาไงนะวิ
วิธีพาไปเอาหน้าภูเขาหลายๆไปนี่นะ
อืออืออือได้ได้ได้ อือผักขะแยง ผักขะแยงแกงหน่อไม้
อ้วนยัง
ปึ๊บปึ๊บ
เอาสุกเลยเลยบิวแม่เฮาเฮามาบ่ฮอดพี่กินนี่บิว อุ้ยมีอ้วนจะเอาช่องหมากเลยเอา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 หลบนี่เนาะบิว คอยดูคอยคอย โอ้สุกดีช้ามากเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันนักพอได้นี่ เอาอ้าวดูกระดูก
เฮ้ยโอ้สุกแล้ววิว
ไปเบิ่งต้นนั้นกัน
อันนี้เนี่ย
เอาก่อนเดี๋ยวจะ
หลบนะเจ้าแขนตรงนี้
มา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 
ไม่ว่าเจ้าแขน
ไปนะขจองนะก่อน บนบริแดดนะไปนี่ก่อนเนาะ
เอาหมากยังเฮ้ยนี่หมากหมากละมุดน้องบิวมันบ่นี่
เออเออ
ก้นมันก็น้อยแท้
เออมันยัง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 
หมากกับทีมน้ำเป็นตอนนั้นเนาะ โอ้ลาบลายวิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชมชมสวนปะเตียง
น่าจะหนังนะ
เฮ้ย
โอ้โดนโดนจริงนะเขาที่นึงนี่ ว้า ว้านี่สีชกเลยนี่
นี่ จะจุกเลย
ตัว ยังรีบอยู่ตัวนี้ตัวนี้เอาวะ
ตัวกัน
บอกเอาตัวนั้นลูกบอกเอาตัวนั้นยังรีบนี่เอาตัวนี้
ตัว
แล้วจังมาใหม่ลูกอ๋อเออเขาทางนี้แบบพอดีนี่เนาะทางนี้สม่ำเสมอกันอยู่หม่องนี่
ไปเอาต้นนั้นเนาะ
แต่ว่าทางเครื่องบุญอ่ะป๊าด
อันนี้
กระเดดวิลอนอะไรจ้ะ โอเคเก่งเก่งเก่ง
ใหญ่แล้วแม่
เฮ้ย
ไงแล้วไปเอาไปเอาต้นนั้น
นี่
ช่วยเจ้าไปเบิ่งต้นนั้นบ่
ไปไป อืม
อันนั้นบ่
อืม
นี่แม่ใหญ่แล้ว
เลยเราไปไปมากินมากินมากิน
แล้วนี่ลายลาย
วิธีกินยาเพิ่นแน่
มันซ้ำนี่ตลอดเลยแค่น้อย
อืม
ตรงนี้อยู่
ลายเยอะจะง่ายมาก
อืม
นี่ลายเนาะนี่
ดูดู เอา
ลาย
เขาออกทางหน้าต่างยังลูก
ไปไปไป
อันนี้
เอาไปยังอะไรไง
เอาไปต้มใส่ กินไว้
นี่
โอ้โอ้โอ้
เบิ้ง เบิ้งมีอ้วน
กุกนิดหน่อยก็มาอ้าวตัดเซ่อยู่
นั่นน่ะมันหนัก
เอา
แม่
เฮ้ย เชื่อ
เอาลูกมาปิดนี่
ไม่แล้ว
แม่แม่
ไม่ใช่ยาย
เอออีหลาปิดนี่
อืม
โอ้ยคุณหนูเว้ย ปิดลูก
หนึ่งสองสามหนึ่งเลย
บิดบิดบิดลูก
ตัวนี้ก็ง่าย
เออเออ บิดเอาหน่อยนี่หน่วยหน่วยฟูมันบอกเอากระยาหน่วยฟู
เอาเลย
เฮ้ยหยาบแท้โอ้น้ำด้วยลูกน้ำด้วย
หน่วยนี้ไว้มันชุกหน่อย
น้ำด้วยระวังด้วย
นี่
ไปหมูพันกินมานี่
ไม่กินอย่างไม่กินอย่าง
โอ้ ทุ่งขาดเลยนี่
ทุ่งขาดเหรอ มาไม่อดถือมา
ใช่ลูก
ใช่ใช่
ปาดนะ
นี่นี่นี่ ได้แล้วเออโอเคป่ะเออบอกเป็นยังแม่อ้วนจับ
ปาดนะ
ไปไปไปเมื่อมันนี่
มาจับมือกัน
ไปเมื่อนอนมานี่
แล้วก็ พักนิดนะ
เออเด็ดในเพิ่นนี่
เอาไปยังผักกระเด็น
เด็ดมือเพิ่นดมนี่มือนอนดมมาลูก
นอนดมเนาะ
เอา
โอ้ โอ้ย ต้องกินยาเด้อลูกเด้อคนเก่งเด้อ
เออ
โอเคมันจังเช้าเด้อ บ่อื่นบ่ได้ไปโรงเรียนเลย
เปื่อย
ไปโรงเรียนได้อาทิตย์บ่อื่น
อือดีก็ไปโรงเรียนมื้ออื่น
อืม
เดี๋ยวจะต้องบิวน้องพิน้องพิงก็ไป
น้องกินกับไป
มื้ออื่นเดี๋ยวจะต้องบิวอะไรไปเอาบิวมาพักแยงด้วย หยุดพังมึงก่อนอาทิตย์นี้จะหยุดเลยจักบิว
ไปไปพอเอาน้ำหอมมานี่
ไปดูแป๊บแดดมันกลางจ้องดูเนี่ย
เอาต้นน้อยบ่เอาขึ้นมาลูก
อืม
มาแต่งกระจ้องให้ โอ้
พอแล้วดูมันหน่อยนะเอาต้นต้นใหญ่พอถือเอาขันจ้องนะ ถือเอามานี่
พอแล้วลูกเอาสำนั่นพอแล้ว
คือฝนที่ตกเนาะแดดแต่แดดฝนแดดบ่แห้ง
แดด
แดดนอน
ไปไปไป
ไปไปไป
โอ้ยติด
พอ
ติดเอาทีละใบ
ถือเอาเดี๋ยวไป
งามแน่อ้วนจับนะจับนะ เดี๋ยวลูก เอาไปดู
อืมนั่นดม
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งมิวว่ามิวน้องมิว น้องมิวอยู่เพื่อนถ่าเล่น หาน้องบิวอ่ะ ทั้งมิวก็ทั้งบิวอ่ะ อ้าของหงอ้วนอ่ะอันตอนนี้
ได้เพราะว่ายังหลายหมากเลยหาเบิ่งเดือหมากเดียว
เอาเอาไปตามนั้นเด้อเดี๋ยวนะ เอาต้นนี้นะ ขอยว่าอยู่กินต้นนี้เบิ้ลแล้วขอยจะกินต้นหน้าบ้าน
อือฮึ
โมเมนธรรมดาว่าเพื่อจะกินยาได้
มาหน่อยรีวิวค่ะมาคนขยะ
เนาะเฮ้ย โมเมนจะกินยาได้ง่ายๆได้ดูคอยคนเก่งต้องไปกินอยู่ในสวนในเสียนถูก
ชมสวนไว้กินยากันนะวิว
ไอ้เขากระแดงนี่เราเห็นอ่ะ เจ้าอยู่บอก
ชี้เนี่ยอืม
ว่าได้เห็นเราเอาเงินใจเราก็
เอาเลย
บอกเราก็จะได้ มันที่ยังขาวอยู่เนาะ
กินที่นกไก่น้ำเปลือกแล้วไปบางทีได้หาเงินบ้างลูก ไปให้น้องหายแล้วจ้ะ ใช้อือมิวเลย
มาแล้วมาแล้ว
หาอือมิวอะ
มาแล้ว ว้ายเธอจะกินยาได้เหรอโอ้ย
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ้
แมวนี่ไปตากก่อน
ไม่ใช่ลูกอันนี้
แมวนี่ไปตากก่อนลูก
ไปไกลดีบ่ได้พักขะแยงอันนี้
โอ้ยเอาไปแย่มาดม
มันดูมา
เอามาย่ำมาพี่ลูกย่ำพี่
พักกะแยงบ่
ย่ำมาพี่เจ้าย่ำมาพี่ลูกเออ
แม่ผลงานตัวน่ะลูก
ไปปิด
เบิ่งในนี่นะ
ไปปิดหมักชิดามาซ้ำหน่อย
อ้าวไม่ว่าจับผ่าเลย
หมักชิดา
เพิ่นเองนะ
มีห้าคือเปียกนะ
ผลงานเพิ่นแล้ว
พอเลย ผลงานเจ้าคือคักแท้
กินก็ได้แห้งมาเลย
บอ
ไปเหยียบเออ
กินแล้ว
อืมเนี่ยคนละ
กินแล้ว กินกินจักบวงบอกพี่ตู้ดิ
กินได้ลูกช่องพวงโอ้
อืมเบิ่งทำไมบายบ้างนะ
เก่งวะเก่งเหรอ
คนเก่งอ่ะ
แม่เอาเงินไปให้แขกเด้อลูกเด้อ
โดยดอกโดยขนาด โอเคขนาด
อืมอืม
ดูช่วยนะ
นี่นะเอาให้อยู่นะหนทางนี่นะใกล้ๆนี่ นี่นะเขานั่งถ่าเอาอยู่เนี่ย แม่อ้วนเห็นอยู่กินนี่เขาสั่งบอกว่าให้มีตู้เอาเงินมาให้เด้อว่ะฉันชีไปจับได้ว่ะ
อืม
แม่อ้วนมากกับแม่อ้วนก็เลยบอกมีตู้เอาเงินไปให้เขาค่ะ
เดี๋ยวนี้มีตู้ก็มามีตู้ไปเอาเงินให้เด้อ
เพิ่นญาติ เพิ่นว่าว่าถ้าถ้าบ่เอานี่เพิ่นสิมา ถ้าบ่เอาเพิ่นสิมาจับหลานเพิ่นว่า
มาตีจะตีเหยียบเรื่องเรื่องแมงจากกระปุก
เออนอน นอนลูกนอนเออ
จับหลานสองคนเลยเพิ่นว่า
เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
อืม
จะบ้านกินนะ
โอ้อันนี้กับเบิ่งแน่ท่าสีตานะ
ตัวนี้ก็เปียกเลย
บิวบิว บิวเบิ่งแน่เอื้อยนะเอื้อยท่าตานะ
บ๊ายบายมีตู้ด้วยบ๊ายบายมีตู้ด้วยบ๊ายบายเดี๋ยวมีตู้ก็มาเออ
เอาเงินให้เขาเป็นพ่อแล้วตู้เด้ออย่าให้เขามาจับหลานได้
น่ะวิวโทรศัพท์ไปบ่าย
<laughs> เด้นะนี่ ฮะในตู้สิเอาเงินไปให้เขาแล้วเขาสิมาจับหลานได้
บ๊ายบา
เออบายบาย
ยเออ
ดินนอกเด้อดินนอกเด้อ
เอาให้เขาพ่อเด้อดอกนะ
มันแห้งด้วยนี่
เดี๋ยวไปหมดตอนกัน
ตัวนี้เปียก
น้ำบ่
อืม
เปิดพัดลมใช่
ตอบอะไรเนาะ
บ่ทอดบ่ได้แล้วเนาะ
ยังมานอนหันนะบ่
บ่มันเห็นตอนน้ำของได้
พอตู้มาบ่
มาเถอะ
แล้วแล้วมาเอามาตู้
มาเอาโต๊ะมาเอา
แน่นอน
เชือก
อืม
รีบ
เอาแค่ยาง
เอื่อยเลย
เบิ่งแน่เอื้อยนะเอื้อยเบิ่งแน่อันเอื้อยทาตานะ
อืมมันเฮ็ดเอาเองมัน
เออเบิ้งเท่านั้นนี่เอ่ยเห็นยังไงนะ
เอื้อยได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะงานเงี้ยกันด้วย
เอื้อยได้นี่
ข่อยกำลังคิดว่าอ๋อน้อง
อ่ะอันนี้น้องอันนี้เอื้อยได้นี่
อันตอนเขามาได้วิวน้องไว้ได้กำลังคิดว่าเห็น
เออแต้มตา
แม่ตาเอื้อยนะสองสามชั้นนึง นี่ นี่น้อง
เมื่อ
น้องอยู่นี่น้อง
ไปช่วยเพิ่นขาด รุ่นอยู่จะไปเห็นได้ช่วยขาดนะไอ้จังหัวมัน
อืม
เห็นแต่ถือมานี่ช่วยเขาขาดเลย
อืม เฮ็ดได้บัดนี้บ่มีช่วยบัดนี้
อืม
มีบ่เชือกเชือกให้เอื้อยแขนนะ
อืม
เอาเชือกมาคล้องคอเอื้อยแน่ แม่น้องนะจ๊ะ
แบก ไปแล้วกินนี่
นะ
ตายเลยนะ
อืม
ขี่รังกูปวดหรือเปิดเลย
อืม
ยังบ่ได้กินได้เงินจะเท่าข่อยมาเลย
อืม
มานี่ก็เพื่อสิได้กินโอ้ยเฮ็ดกระยอกกระย่องมันคือคนผีบ้าอีกแล้วเนาะเอาคนกิน
กินอ่ะ
เพื่อคนจะกิน
ไปหอดชวนได้เนาะ
ยังไม่ได้กินบ่จะแม่ไปนะ
ยังอะแล้ว
เออ
ไปดูโอ้ลืมล้างเลย
จนเฮาไปแล้วก็
ล้างบ่รู้บ่
กินก้อนบ่
ไปล่างไว้น้ำตีนไปลูกไป
ว่าว่าจันน้องบิวอันน้องมิวแย่งกินได้อย่างฉันอย่างซี่แล้ว
อ่า น่ะเออมิวจะกินได้เนาะมิวเนาะ
อืม ไม่ได้แค่ดอก
อ่า
อืม
เก่งเก่ง
ใส่บุหลาบุหลาบุหลาด้วยแหละเออน้ำเอื้อ
พวกนี้ ฮะ ยาเม็ดยังงำเลย
ยาเม็ดด้วยแล้ว
อ๋อ ฮะ
ยำกวบๆเลย
แต่ยาเม็ดได้อัน
เป็นอะไรอย่างนี้
มันนี้น่ะน้องกิน
ยานี่กระบิ่งหนึ่งนี่กระบิ่งหนึ่งห้นให้เป็นเม็ดหนึ่งกิน
อ๋อต้องเชื่อมิวนะเนาะลืมเบิ่งได้นี่
อืม
เสือตะเกียบนั่นอยู่
จนรวม
จำได้ว่าเสือเจ้าแต่ยังน้อยนะลูก
เสียจะอะไร
เจ้าใส่บ่ได้เอ้ เบิ่งเนี่ย
ตอนนี้เริ่มขาดมามันขาดแจนมา
อืม
จ้ะยิบมันตัวหนึ่ง
มิวเนาะ
เบิ่งแน่ฮะ
มันจะมาขาดขอบมันเนาะเสือเหรียญ
เสือเวียด
อืม
ลายมันพื้น
ขนาดเอื้อยได้นี่เงินว่าโอ้ยหลานเจ้าสิใช้ได้บ่อุ้ยเงิน
มือนี่ต้อง มือ
หลานเจ้าจิใจได้บ่จับตัวใดมาเงินกูอยากให้มึงเห็นเด้ว่ะ
ฮะ
เอาขนมมาช่วยกิน
เดี๋ยวผักขะแยงอ่ะ
โอ้
หอมแท้นี่
ยเพิ่นไปเอามาได้
เอาขนมมาช่วยกินด้วยจะได้ขนมจะกินมันจะ
อ๋อ
หอมมาดินี่
อ๋อ
เก๋ทำไมเนี่ย
โอ้ย
คนแค่กินยาสิชักเอา
อืมจักแล้ว
อืม
ซักแล้วมันหักบ่เศร้าเป็นแบบที่ได้ถ้าซักก็มันจะได้เศร้าเนาะไป
อืม
อืม
ต้องแบบมันฮอต
ใช้เวลา
อืม
อืม
ไปซักอยู่เด้มื้อหน้าเฮือนตะบุญโฮมนะ
อืม
แต่ข่อยนะก็จะกี้เลยข่อยไข่
ไปกันล่อไปละเจ็ดแปดแสน
เป็น
อืม
เป็นเซนตายบอก
ข่อยไข่แต่เก่านั่นข่อยกินยาชุบ
อืม
ไปชุกชลานี่นะ
ก็เศร้า
อืม
กูโมนี่นะบ่เศร้ากูโมนี่นะ
สิกินยาอ่อนบ่ได้อยากลงได้อีกนี่มีแต่ยาแก้ได้หลายมันไปกินยาไปไหน
อืม เอาเขาเคยกินยาเม็ดล่ะ
อืม
กูโมนี่มีแต่เข้าน้ำข่อยเข้าน้ำซักยาจังเศร้าไข่สิกะ
ก็ง่ายยาเม็ดนะมัน มัน อืม
อืม
แต่เก่ากินยาชุบก็เศร้า
เจ้าน่ะเขาน้ำตลอดเจ้า
ขาน้ำดิ
ขาดน้ำ <laughs> ผัวกระจอยเมียกระจอยแล้วขาดน้ำ
ยาน้ำดิ
<laughs> ขาดน้ำ
ผัวข่อยปีกายนี่ก็สามสี่ถุงได้เข้าน้ำ
อืม นั่นกระจอยครับผัวคนกระ
แม่ขนมมาให้แม่ตู้กิน ไป ขนมได้เสร็จ
ขนมมันได้แซ่บนะ
ได้ลูก อืมเอา
ไม่ไม่แต่อมมีหลาและที่แซ่บ <laughs> หอมปะลูก
เอื้อยตัวเล็กอยากกินแต่ขนม
นี่เงินพันเดียวอยากไปซื้อขนม
เงินพันเดียวหวนอยู่
ไปซื้อใช้มันมีได้พันเดียวชั่วโมงนี้วะ
เฮ้ยสิไปขายมีพันเดียวนะวะ
หาพันสิบพันนี่ใครดิ
บ่มี
อืม
แม่เอ้ยบิวว่าน้องบิวว่าบ่มีเหอะ
อืม ไปแม่ไปเอามาให้เอ้ยกินมึงแม่เอ้ยมีเงินพันเดียว
พันเดียวใน
เอาเอ้ยกินไปลูก อ่ะ น้องอย่างนี้ที่อยู่บ้านนี่
กี่ที่แท้น้องกะ
แค่จะได้ที่เจ้าเพื่อ
บ่ได้กี่ที่ได้ลูกสาวข่อยมันกี่ที่จักเทื่อ
เอาขนมเด้อ เอาขนมก็ได้แจ็คบอกขนมพริกบ่หรือบ่
เฮ็ดคือชื่อเด้ มันเล่นโตชื่อเด้ลูกสาวข่อย
พริก เอาขนมนั่นบ่น่ะเด็กๆบ่
อืม
ขนมพริกบ่ขนมนั่นน่ะไม่ค่ะ
เป็นหยัง
แม่ช่วยเอ้ยเอง
เราอยากให้เอื้อยกินมักพริก
เออตัวได้จ้ะ
อืม
อ๋อ
อืมช็อกโกแลตบ่เอาไปเอาไป
อืมไม่เอ้ยกินนกพริก
ไปไป
บางแน่น้อง
เมื่อย
อยากให้เอื้อย
ก็ไร
บ่อยากให้เอื้อยกินพริก
<laughs> เพื่อจะยอดได้ดิ เพื่อจะให้กินยา
เออแหละมาลูกเอาเอา
เพื่อจะให้กินยาช่องว่วงอ่ะเฮ็ดกระย่องกระแย่งเป็นบ้าหลายตัว
เด็กขอบใจมันไหมนะ
<laughs> ขอบใจขอบใจน้องแหละ
ขอบใจน้อง
เมื่อ
นั่นแหละมันใหญ่กว่า
เมื่อเมื่อเมื่อแหละตัวกระอายมันฮะ
เอาไปเลยจ้ะ
อ้าวว่าได้ฮะอันเฮาด้วยอายวิวซับมาได้ฮะ
เฮาละคืนมาแล้ว
อ่าเฮาละเขินเนี่ยว่าเขา
คืนใช่ไหมเฮาลงไปเห็นมุมบักใหญ่ๆเรา เฮาละคืน
เอ้น้ำน้ำเกี้ยงไอ้น้ำเกี้ยงน้ำเกี้ยงไม่ตู้กินด้วยน้ำฉุบเด้อ
เฮาละคืนใช่ไหม
เด้อเด้อจักว่า เอ๊ะฮะ
<laughs> คนเก่งเลยอันนี้
ตู้เด้อเด้อ
ตู้เด้อเด้อเปิดเอาเลยใจดาบุกินเด้อเอาไปไปเปิดเด้อ
ตู้สี่เหลี่ยมข้างใต้เด้อเด้อ
โอ้ยเด้อ ไอ้ก็ให้ให้ว่านี่ไปเทอมนึง
มันมันเป็นไข่เป็นไข่มือเดียวเลย
บ่สบายบ่มันน่ะ
อืม
เป็นไข่มือเดียวแล้วมันโยกบ่
บ่สบายบ่มันให้
บ่
มัน
ธรรมชาติของมันเนี่ย
เออ
ธรรมชาติอันนี้นะมัน
อืม
อีอีออสอันนี้
นั่งอ่อน
นางออสไอ้นางวิดคิงแน่อันน่ะ
เออ
เริ่มอยากเห็นคนเลยได้
อืม
สองเดือนเลยสอง
เฮ็ดงอกงอกที่บ่วินหัวในเนาะตัวว่า
บ่วิน
อืม
เด็กน้อยสิไปวินหัวแบบนี้
นั่นแหละจังว่า
อันนี้อันอันนี้แล้วของของมันมัก
อืม
ถ้าหาโอมมันก็ต้องฮอนนั้นสิ
ไปบ่ลูกไปสอนเด้อ
อืม
ก็เห็นในกายปีนเรื่องมาสิว่าก็เห็นอะไร
อืม
ก็เลยอันซื้ออันนี้มาให้เพิ่นน่ะนั่น ได้
งอกงอกอยู่ติ
ได้ฮอนงอกงอกงอกวัดมือบัดนี้ ถ้าเฮาแบบว่า อันเฮ็ดจังซี่นั่นให้แน่ถ้าป้าแล้วตื้อรถได้
นี่ลูกสาวจับได้
อืมสี่เหลี่ยมบ่ลูกนะ
อ่าขอบใจเด้อนางเด้อเออ
อืม
เก่งเก่งเก่ง
เออนะ
นี่นั่นก็ปูเด้ลงนั่นปูแม่ไม่ได้ปู
บ่ได้ไปโรง
ปูแล้วชักยาเด้
บ่ได้ไปโรงเรียน
ทางดากได้ติ
ไปนาวนี่
มันนี่อยุไปมื้อมื้อน่ะไปโรงเรียนมื้ออื่นนี่แต่ว่าบ่ได้ไปดอก
แม่ตู้ก็บ่ไปส่งเฮา จะไปโรงเรียนเพิ่นว่าบ่ครู
แต่เช้าขายได้ไปบ่รู้บ่
บ่แม่แล้ว
มื้อนี้น่ะซ้ำนี่อยากไปโรงเรียน
หา
จะไปโรงเรียน
พวกพวกอยากไปฮะ
ไม่นะ
กินแก้มก่อนนะ
บ่บ่มีไผเบิ่ง บ่มีไผอันเบิ่งบ่มีไผอันนั้น
แต่หิวนะอีกเนาะ
คุณครูบ่อยากให้ไปไปหยังเขาสิตีหัวว่ะยันเนาะ
ฮะ เออมิวอยากไปโรงเรียนบ่
มัน
อยากไปโรงเรียน
เจ้าบ่อยากไปบ่สิ
มันบ่มีไผเบิ่งเลยเนาะ
บ่มีไผเบิ่งให้บ่อยากให้ไป
เออ
แบบว่ามีเอื้อยมีหยังแบบว่าอันนั้น
มีเอื้อย
เอา
พอเบิ่งกัน
ล่ะเนาะแต่ว่าเอื้อยก็ยังให้ขึ้นมาจากโรงเรียนเขาฮักมือเพิ่น
ไปที่หมู่ได้ ฮักมือแบบอยู่โรงเรียนเออมิวเลย
เออ
เรียนน้องมิวไปฮะ
ผู้หญิงต่อผู้หญิงก็ตีให้ได้
บ่มีเงินเนาะนางเนาะ
เขาทางคน
พอแม่โตหาเงินบ่ได้สิไปฝากเรียนใจ
อืม
ไปโรงเรียนหมออาทิตย์เลย
เออเด้อ รอให้มันใหญ่จักหน่อยประมาณเจ็ดปีพอดีเข้าบ้านเฮา
อืม
อืม
เจ็ดปีอายคนได้แบบแย่งเด้อจัก
เจ็ดปีโอ้บ่ใหญ่อย่าเบิ่งแน่นี่ก็ได้
ว่าจะ ห้าปี
เออเนาะ
สี่ปีดิ
เออ อีกสองปีสามปีฮะ
สี่ สี่ปีปลายละ
โอ้ใหญ่บ่เอื่อยบ่
ไอ้ล่ะนับนับให้เนาะเอื้อยพังเนาะฮะนับ
นับ
สี่ปีนี่
อัน นับภาษาอังกฤษนะ
นับงานคิดไว้หนึ่งสองสาม
นับดูฮะ
นั่นสามปีไป
three
นั่งนั่งวิวนะเก่งกว่าไอ้ทิศอีกได้ไหมไอ้เนี่ย
ปลายมันเท่าได้นาง สามปีปลายเท่าได้
เรียกว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาเดือนสองเนาะ
สามปี
เดือนสองบ่
อืม
ห้าหกเดือนนะจักบอก
อืม
วิววิวนับภาษาอังกฤษให้มีตู้ฟังเนาะฮะ
เดือนเดือนสอง
ไอ้ทิศบ่ได้ทอเจ้าละหาไอ้ทิศนะ one หั่นแหละ
นี่เดือน เดือนเดือนเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
one two แล้ว
เออมิว
เดือนเก้า
นี่มิวนะเป็นบ่มิว
แต่แต่ไม่อ้วนยังบ่ฮู้อ่ะ
เนาะเดือนเก้าแม่มันว่าเดือนสิบอยู่
อืม
กูแต่ว่าเดือนเก้า
จักแล้ว
นี่เดือนสิบไทยเดือนสิบลาว
เดือนสิบลาว
อืม
เดือนไทย
เดือนสิบลาวเดือนเก้าวันที่วะ
อืม
เด้อเด้อหนึ่งเอ้ยมิว
วัน
นี่ยังนี่เด้อยังนี่
นิโป้
นี่เด้อนี่ก็มีปู่ว่าไป
อืม
แม่นรู้
หนึ่งเด้อเด้อมันจะนิ้วเด้อเออหนึ่งสองสาม
มันยังไงน่ะ
Run.
อายอายตัว
อืม
อายเด้อ
สอนเรื่อยรู้นะพวกนี้
เด้อเด้อเด้อ ทำนี่
อ่ะ
สอง
one
สาม
three
อืม
four five six
อืม อ่าเอาไว้
บิดงอมจังก็ได้
เซ็ตไปบ่
อืม
เซเว่น
ตบหนาคือว่า
มัน
อ่ามันเฮีย
อีน้อย
โลตัสแม่นบ่วิว
บิ๊กซีสิจ้ะ
อ่ามันเฮียตัวพลัง
คาฟู
อยากไปโลตัสบ่
แว่นตา
อืม
อยากไปบิ๊กซี
กินไก่
อ่า
ไปกินไก่ เค เอฟ ซี
พังเลยเมื่อเขาเว่าอะไรนี่
อืม
มาเรื่องวิวลองลองเอ้ยมีฟันมึง
อืม
เรื่องชัวร์เรื่องเอ้ยไปสิถามเลยเรื่อง
มันเว่า
อยากไปโลตัส
ก็เอ้ยก็ไก่ผู้เดียวมันจะน้อยยังน้อยไปโตถึกโตบ่ถึก
โอ้ยไม่ไปทางไม่
น่ะไปอ่านได้อ่านได้บ่
อยากไปบิ๊กซี
ก็ไก่เพิ่นน่ะ
ทำไมไปทำไม
อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี
พัง
อืม
เมื่อก็เว่าอะไรนี่
เอาชวนวันทูที่เห็นเนาะเอ้ยพังมา
ขนมอัดปากอย่างเดียวคนนี้ก็ได้
อืม
เอามืออุ้ยพังเลยพังเอ้ยว่าเด้อน้องว่าเด้อหนึ่งสองสาม
ไอ้
เฮ้
จูลู
ลืมปากอยู่ชวนได้จังนี่บ่
เออลืมเก็บมาจะกินอีกบ่
เออถิ่มปากคุณเรื่องอย่างนี้ได้ไปห้องเอาปากลูกข่อยกันเด้อให้กินนี่ค่ะเอ้
โอ้อยู่นี่จ้า
ยติดกระแดบอยู่นี่เลยเลยวัน
เอ้ยอันนี้อันนี้เองอันนี้
เออไปหาปากเออไปหาปากลูกข่อยกัน
อืม
ไปไปน้ำปากก่อนไปน้ำปากก่อน
เด้อ ไปน้ำปากเด้อลูกลูกข่อย
เออปากยังอยู่แต่เสียงบ่อยู่อ่ะ
เสียงเยอะเสียงไปหากันเด้อเฮียเนี่ย
นี่
โอ้
อืม
อยู่
เออนี่นี่เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง
<laughs> นึกว่าคนพากันไป <laughs> หิวถุงยาได้ป่ะเฮีย
มันให้ยังให้น้องเงินให้เนื้อคนหมดเลย
อืม อืม
อันนั้นก็ย่างงอกๆแล้วเอารถอาร์ตเลย
เออเศร้าถ้าเศร้าอัน
เจ้าอ่อน
เออเศร้าอ่อน <laughs> เศร้าอ่อน
เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะบิวเปลี่ยนชื่อน้องใหม่เนาะ
อืม
น้องอ่อนเนาะ
ย่อมาจากลูกออส <laughs> นางออดอ่ะชื่อจริงเด้ลูกออส
ออสออสออส
<laughs> ลูกออสแหละกะแปลว่าอะไร
พอได้จ้ะ พอได้จ้ะ
แปลว่าอะไรน้ำพวก <laughs> น้ำพวกอะไรน้ำพวกเขียดปาด <laughs>
แม่ได้จ้ะแม่แม่ชื่อหยัง
ลูกออส ฮะ
นางแอด
นางแอด
คือ
ลูกบักแจ๊ด
เออ
อันนี้อันนี้อีแวด
ปาดเกียดเจียเรา
อีแวด
เออมีบ่
โอเค ถ้าเราพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้จะต้องกะพาไปตู้มาเล่นนำ
เดือนนี้ก็เดือนหนึ่งบ่ เดือนสองเด้
น้องวิวรี่คือเก่าเนาะอยู่เพื่อนกับพากันนอนเล่นอยู่สามคนก็เลย
เดือนสี่เดือนสามเด้ จังนะ
ไปนะวะ
มันจักมันเดือนนั้นเดือนนี้เนาะ
เมื่อยนะไปหาเล่นไปแม่วะ
ถ้าไปโรงเรียนได้จังเนี่ยนะจักว่า
อืม
อืม
เออ
ไปเลยเด้อสบายดีเด้อทั้งนี้โดยสบายด
อ่า อ่าสบายดีเพิ่นนะสบายได้ลูกสบายดีเพิ่น
ีอ่ะนั่งเมียวเด้นั่งเมียวเด้ โอ้ตาสามสั้น